เค เรามาอยู่กับการรีวิวการ์ด Reprint อีกแล้วเนาะกับ เอ็ด ฟินิกส์ D-HERO สาม นะ หนึ่งสองศูนย์หก ก็ Reprint มีของใหม่ เรียกว่ามามากกว่าของเดิม พอสมควรเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าข้างในเขาให้อะไร อ่ะ ใบแรกก็เป็น Destroy Phoenix Guy นะ อันนี้ก็ของใหม่ อ่ะ มี Dragoon D N นี่ของเก่าเนาะ แล้วก็มี อ่ะ เป็น Deformation อ่ะ Misfortune D-Force นะฮะ Over Destiny D Spirit แล้วก็หอนาฬิกา มี Cyclone Blade มาให้ แล้วก็ Dark City นะ Destiny Draw แล้วก็แหวนแห่งแม่เหล็ก <laughs> การ์ดเวทมนต์สวมใส่อ่ะ แล้วก็สุสานของจักรพรรดิอ่ะ เวทมนต์ก็จะหมดประมาณนี้ ก็ monster ก็จะให้มาเป็น เพราะว่ามันให้ Dragoon ดี เอ็น มา ก็จะให้ร่างฟิวชั่นมาเนาะ ก็อย่าง Dogma Guy เอ่อ Drake Guy แล้วก็ Blue D นะ ดีโร่ Blue D แล้วก็เดีย เดียบรอสกาย อ่ะ Defense Guy ดังกาย Devil Guy เอ่อ Death Servant Dark Hawk Guy This Guy แล้วก็ Dark Angel โอเค monster ก็จะหมดประมาณนี้ มาโซนกับดักก็มี Break the Destiny มี Destiny Signal มี Destiny Destroy Destiny Mirage D Fortune D Counter Eternal Dress D Shield D Tactic แล้วก็ Chain Loss แล้วก็ D Time โอเค ก็จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นของเสริมเนาะ จริงๆ หลักๆ ก็น่าจะมี Phoenix Guy เนาะ แล้วก็ที่คนหาๆกันก็น่าจะมี D-Force ใบนี้นี่แหละ ที่เหลือหลักๆ ก็ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ โอเคครับ ก็ของเสริม D-HERO ก็จะอยู่ชุดนี้ ถ้าแบบใครหา Reprint อีกอันหนึ่งก็จะได้ D-HERO เยอะกว่าใบนี้ ครับ อันนี้จะเป็นของเสริมซะมากกว่า โอเค